ก็อย่างลูกศรอย่างเงี้ยใครจะไปทราบคะอาจารย์จะบอกว่ามันทำให้ชีวิตเราตกต่ำเพราะมันเหมือนกับมันแทงลงมันเป็นลูกศรที่แทงลง
อืม พอพูดมาอย่างนี้ผมเกิดคำถามแบบอ่ะแล้วเราไม่ถามไม่เถียงเหรอว่าเราก็อยู่มาตั้งหลายปีมันก็ดีมานะตอนที่เราอาศัยอยู่ในช่วงแรก5 ปี
ไม่เถียงอะค่ะเพราะมันต่ำเหลือเกินแล้วตอนนั้น
ณตอนนั้น
เหมือนกับคนที่ลอยอยู่ในน้ำอะค่ะ จะจมน้ำอยู่แล้วอะแต่มีคนหนึ่งยื่นมือมาน่ะ
อืม
คุณต้องถามอะไรล่ะ
อืม
คุณไม่ต้องถามแล้ว
อืม
ใช่ไหมคะอะไรในลักษณะอย่างนั้นแล้วเป็นคนที่ยื่นมือไม่เหมือนคนอื่น
ไม่เหมือนยังไงฮะ
อันนี้มันบอกยากนะคะมันจะเป็นเซนส์ลึกๆในใจของเราว่าไม่เหมือนตรงที่ว่า ไม่ได้เห็นแก่ พูดตรงๆนะคะ
อืม
ไม่ได้เห็นแก่เงินเลย
อืม
แล้วอาจารย์เป็นคนที่ ใจสะอาดนะคะคือตรงนี้เราดูกันรู้น่ะ
อืม
เรามองตาอาจารย์มองในทุกครั้งที่มองสายตาอาจารย์เนี่ย จะมีกำลังใจ แล้วก็จะเหมือนกับแบบเหมือนกับอาจารย์จะบอกว่าสู้นะ สู้ต่อไปทำนองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือจะประทับใจมากๆมากๆคืออาจารย์จะสอนคือจะส
อืม ครับอืม
อนนะคะ
อืม
คือเหมือนพ่อคนหนึ่งจริงๆ
อืม
ไม่ใช่มีอะไรผูกพันกันนะคะ แต่อาจารย์จะเหมือนกับแบบว่าให้ทุกอย่างให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆ
อืม